พี่เกียร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตั้ม
พี่เกียร์เป็นคนที่ไหนทำอะไรอยู่ครับพี่
คือโดยกำเนิดคือเป็นคนกรุงเทพ เป็นลูก คนจีนแล้วก็ พ่อแม่ก็คือทำงานทั้งสองคนเป็นทำงานโรงงานอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ในบรรดาพี่น้อง5คนก็จะดูแลกันเองเลี้ยงกันเองพี่สาวก็จะดู น้องน้องคนถัดไปก็จะดู <laughs> คือไล่ลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อตามหลักเขาจะเป็นพี่ใหญ่สุดดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นครอบครัวคริสเตียนไหมพี่
ไม่เราไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กแล้วก็ ตอนนั้นทำงานแล้วก็ เรียนด้วยเรียนภาคค่ำมกรุงเทพ ปีนั้นเป็นปีแรกที่เรียน ที่เรียนภาคค่ำเนี่ยเป็นต่อเนื่องอะพี่จบปวสแล้วก็ไปเรียนภาคค่ำต่อเนื่องเพื่อให้ได้ปริญญาตรีเงี้ย ก็เป็นภาคสมทบ ก็ไปเรียนก็วันที่รู้จักพระเจ้าไม่ใช่รู้จักพระเจ้าวันที่มีคนมาเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้ฟัง เป็นวันที่เราต้องไปสอบที่มอกรุงเทพวันนั้นก็ลางาน ไปนั่งที่มหาลัย แต่ว่าไม่ได้อ่านหนังสือ คิดว่าจะลางานเพื่อไปนั่งอ่านหนังสือแต่ก็ไม่ได้อ่านหนังสือนั่งมันอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
นั่งคุย
นั่งคนเดียวเพราะว่าเราไม่มีเพื่อน
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
เรียนภาคค่ำมันไม่มีเพื่อน
พี่ลางานแต่พี่ต้องอ่านหนังสือ
จะไปอ่านหนังสือ
แต่พี่ไม่อ่าน
ที่มหาลัยแต่ไม่ได้อ่านก็ไม่รู้คือนั่งนิ่งๆเฉยๆแล้วก็แบบนั่งหลายชั่วโมงมากจนยังไม่ถึงเวลาสอบก็มีคนหนึ่งเขาแบบว่ามานั่งด้วยบอกขอเวลาคุยด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย
ทำไมพี่ เกิดอะไรขึ้น นั่งนิ่งๆแล้วก็เจอคนคนหนึ่ง
คนนั้นเขาเป็นนักศึกษามกรุงเทพภาคปกติ
ตกใจไหมพี่
ก็งงๆนิดนึงเขามายื่นใบปลิวว่าเคยได้รับใบปลิวแบบนี้ไหมเป็น ใบปลิวคำพยานของคริสเตียนแล้วก็ เราก็งงๆแล้วเขาแบบว่ามาแบบว่าน้ำตา เพิ่งกลับใจใหม่ๆอ่ะจากอะไรก็ไม่รู้นะ
ซึ้งอะไรมาไม่รู้
คือเขาแบบว่า
มาหาเรา
เขากลับใจในเรื่องอะไรบางอย่างแล้วเขาแบบว่าร้องไห้มาแล้วตายังเปียกๆอยู่เลยนะเขากลับใจแล้วก็ มาหาเรามาแจกใบปลิวแล้วก็เฮ้ยใคร
งงอยู่นะ
งง
สถานการณ์งงมาก
คือเรางงว่าเอ๊ะเขาจะร้องไห้หรือเขาจะมาคุยกับเรา
ใช่
เราก็แบบก็แปลกใจแต่ก็ไม่ได้ถามว่าเขาร้องไห้ทำไม
แต่เขามาคุย
เขามาคุย สรุปสุดท้ายแล้วเขาก็มาเล่าเรื่องชีวิตของเขาให้ฟัง
อ๋อพี่ก็คุยกับเขา
คุยค่ะคุยแล้วพี่ฟังชีวิตเขาพี่ก็นั่งร้องไห้
โอ้ยกลายเป็นร้องไห้ด้วยกัน
ยายแบบว่าเอ้ยชีวิตเขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาเกลียดแม่เขาไม่ชอบแม่เขาแบบเขาบอกว่าแม่ไม่รักอะไรเงี้ย พี่ก็ฟัง แล้วบอกว่าเขาเชื่อพระเจ้า เขาบอก ทำให้เขาแบบ กลับมารักแม่อย่างเงี้ยแบบพี่ฟังแบบ มันเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รักแม่นะแต่ว่าเราก็ อาจจะสัมผัส ความรักของแม่แบบโอเคมีพี่น้องเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราอาจจะห่างหรือว่าไม่ค่อยได้สัมผัสความรักแต่เรารู้ว่า ที่เขาเล่ามา ชีวิตของเขาเปลี่ยนแบบว่าเขาบอกว่าเคยเกลียดพูดคำว่าเกลียดเลยนะเพราะว่าแม่ ด่าเขาคำแบบว่า ชีวิตเขาแบบว่า แม่ไม่เคยพูดดีแล้วก็ดุว่าเขาตลอดเวลาแล้วใช้คำที่ไม่ดีกับเขา เป็นผู้หญิงไม่ดีอะไรเงี้ยแบบ เขาก็เสียใจเขาก็โกรธ แล้วก็ชีวิตของเขาพอรู้จักพระเจ้าเนี่ยชีวิตเขาก็ เฮ้ยก็บอกว่าเขากินเหล้าสูบบุหรี่เป็นผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
เป็นผู้หญิงแล้วก็กินเหล้าสูบบุหรี่ แล้วปรากฏว่า เขามาเชื่อพระเจ้าเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่เลิกเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ไม่งั้นเขา อุตส่าห์ฝึกตั้งนานกว่าจะกินเป็นกว่าจะสูบบุหรี่เป็นไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ใช่ใช่
บอกเฮ้ยอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอแต่เขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าเลิกในสิ่งนี้เขาก็บอกว่า แต่เขาก็อธิษฐานนะว่าขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พอเขาบอกว่าเขาอธิษฐานขอพระเจ้าว่าขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาก็บอกว่า จากการที่เขาอะสูบบุหรี่เขาบอกว่าอยู่ดีๆเขาก็เหม็นบุหรี่มากจนเขาบอกว่าต้องทิ้งบุหรี่
อือฮึ
และแต่ว่าเหล้านี่ยังไม่เลิก จนแบบว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาแบบว่าเขาจะกินเหล้าแบบเป็นเรื่องปกติของเขาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ดีๆเขาบอกว่า เขากินเหล้าไม่ได้คือกินแล้วอ้วก กินแล้วแบบว่าคือจนเขาแบบว่าเฮ้ยทำเป็นอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเขาแบบว่าเขาก็ไม่เข้าใจพี่ก็ฟังแล้วเอ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ พี่ก็ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าชวนไปโบสถ์ ก็ไปโบสถ์โอเค
ก่อนไปโบสถ์พี่ได้สอบใช่ไหม
ว่าง ไป
ได้สอบไหมวันนั้น
สอบ
โอเคโอเค
พี
หลังจากสอ่บ
วันนั้นสอบ
นึกว่าแบบพากันไปโบสถ์เลย
ไม่วันนั้นเป็นวันธรรมดา
ครับ
ว่าวันอาทิตย์นี้ไปโบสถ์นะไปเจอ
ก็ไปกับเขาเลยใช่ไหมครับ
ไปเขาชวนก็ไปก็
เอ่ยนามได้นะพี่
ฮะ
พูดชื่อเล่นได้พูดชื่อเล่นได้
ชื่อหญิงก็
พี่หญิง
เขาเป็นหญิง ชื่อหญิงด้วยแล้วก็ เขาก็ชวนไปแล้วก็ได้ไปโบสถ์ครั้งแรกก็แบบ เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างพี่ตอนไปโบสถ์ครั้งแรก
คือเราไปแบบทุกคนทักทายเราแบบว่า อบอุ่นมากเรารู้สึกซาบซึ้งใจมากที่มีคนทักเราแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าชีวิตของเราไม่มีใครไม่ดีกับเรานะชีวิตของเราที่เพื่อนที่ทำงานหรือว่า เพื่อนเรียนหนังสือมาด้วยกันเนี่ยก็คือทุกคนโอเคทุกคนดีดีหมดเลยมีความ รักมีความจริงใจกับเราแต่ว่าเราไปโบสถ์เนี่ยคือ เขาไม่รู้จักเราแต่เขาทักทายเราเขา ให้ความจริงใจกับเราแบบว่าเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจจน พอ เราไปแล้วเนี่ยเขาก็มีนมัสการเราไม่เข้าใจ ในการนมัสการของเขาแต่ทุกคนนมัสการ กันแบบ เหมือนมีใครมีชีวิตอยู่ที่แบบว่าเขาไม่เห็นด้วยตาแต่ว่าเขากำลังสรรเสริญคน คนหนึ่งอยู่แล้วว่าเขาเฮ้ยเขายิ่งใหญ่มากเขาแบบว่า คนที่เขายกย่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่แล้วก็ มันไม่มีอะไรที่จะเทียบได้แม้แต่บทเพลงเนี้ยทุกคนจะยกมือขึ้นทุกคนจะลิงโลด เต้นอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็ น้ำตาไหลบางคนก็คุกเข่าลงเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่า พอการเทศนาอาจารย์เทศนาจบแล้วเนี่ยก็ถามว่ามีใคร อยากจะรู้จักพระเจ้าบ้าง อยากจะอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเราก็แบบ เราก็ไม่ได้เตรียมใจไปก่อน
อันนั้นคือครั้งแรกใช่ไหมพี่
เป็นครั้งแรกพี่ไม่ได้
และพี่ก็กำลังจะยกมือด้วย
ไม่ยกมือพี่ไม่ได้อยากที่จะออกไป ไม่ได้อยากที่จะออกไปแต่ว่าคนที่พาไปเนี่ยเขาบอกว่า ลองออกไปดูไหมอ่ะลองดูก็บอกว่า คนที่บนเวทีก็บอกว่า อยากรู้จักพระเจ้าอยากจะต้อนรับพระเยซู ต้องเปิดใจนะ เราว่าเอ้ยเปิดใจเป็นยังไงวะเขาก็บอกให้ไปข้างหน้ายืน แล้วก็ให้พูดตามเขา ตอนนั้นเราก็บอกว่าเราก็อยากจะด้วยความจริงใจว่าเราอยากจะ ต้อนรับพระเยซูว่าเป็นยังไงเข้ามาในชีวิต เราก็ไม่รู้หรอกว่าความจริงใจหรือว่าเปิดใจมันเป็นยังไงเราก็ว่านึกภาพตัวเอง แบบว่าเปิดประตู ในใจของเราอะเปิดแล้วเราก็กล่าวตามคนที่เขามานำรับเชื่อแล้วว่า คือเราพูดไปเราก็น้ำตาไหลไป คือมันแล้วก็ระหว่างที่ผู้ต้อนรับเนี่ยมันเหมือน มีสันติสุขไหลเข้ามาแต่ลืมเล่าว่าตอนที่ระหว่างที่เขานมัสการเนี่ย ร้องไห้ตลอดเวลา น้ำตามันไหลตลอดเวลาระหว่างเขาก็ถามว่าเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร แต่ว่าพอไปอธิษฐานเราก็ร้องไห้ตลอดเวลา น้ำตามันไหลตลอดเวลาแล้วก็ เขาจนอธิษฐานพูดเสร็จแล้วต้อนรับเสร็จแล้วเขาก็จะพาไปอีกห้องหนึ่งเพื่อที่จะ อธิบายในเรื่อง เกี่ยวกับการเชื่อพระเจ้าเราก็ยังไม่หยุดร้องไห้ น้ำตามันไหล ไม่หยุดอะจนเขาเราเป็นอะไรเราก็บอกเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่ว่า เราก็เชื่อว่าสิ่งนี้พระเจ้าเข้ามาเติมเต็ม สันติสุขให้กับเรา สันติสุขที่เราไม่รู้จัก แบบว่าไม่เคยสัมผัสแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ มันมีอยู่แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรในตอนนั้น แต่พอได้รู้จักพระเจ้ามัน มากขึ้นเรื่อยๆแล้วอ๋อมันคือสันติสุขนั่นเองคือเราบอกเรากินข้าวมีความสุขเรากินขนมมีความสุข แต่มันไม่ใช่สันติสุขสันติสุขคือเวลาเราเจอปัญหาเราไม่ได้แบบทุกข์แต่ว่าเรามีความสุขกับ ในการเผชิญปัญหาเรารู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยู่กับเราอะไรเงี้ยเรามีสันติสุขได้แม้เราจะเผชิญปัญหาอะไรเงี้ย แบบหลังจากนั้นเราก็ กลับจากโบสถ์นี่คือแบบว่าเราแปลกมากขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
แล้ว เขาดีใจไหมพี่ที่พี่
เขา
เหมือน
ก็ดีใจนะเขาก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเจอเรา
อ่า
เป็นการติดตามผลผู้เชื่อใหม่
หลังจากนั้นก็กลับบ้านใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ขึ้นรถกลับบ้านเราก็แบบ เรา มันเกิดขึ้นเองเราไม่ได้แบบว่าเสแสร้งนะก็บอกแต่ก่อนจะหงุดหงิดเนี่ยเวลาขึ้นรถเมล์มีคนมาเบียดเราก็จะหงุดหงิดโมโหแต่ว่าวันนั้นเนี่ยกลับจากโบสถ์ปุ๊บขึ้นรถเมล์ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากโกรธเราไม่อยากแบบโมโหหรือเรายังไม่อยากหงุดหงิดอะไรเงี้ยเราคือแบบว่า มันรู้สึกว่ามันไม่ดี
อืม
<laughs> คือแบบเฮ้ยทำไมเราแบบว่าวันแรกเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็มั่นใจว่ามันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป จากเดิมจากชีวิตของเราที่เป็นคนขี้หงุดหงิดพี่เป็นคนโหด หน้าโหดไม่หน้าไม่โหดหน้าไม่โหดแต่ว่าจะเป็นคนใจแข็งใจแข็งแต่ว่า
<laughs> หน้าไม่โหดหน้าไม่โหด
ก็ มันเราก็หลังจากนั้นก็กลับไปบ้านก็เขาบอกให้อ่านพระคัมภีร์ก็อ่านแล้วก็
พ่อแม่พี่รู้ไหม ตอนนั้น
เราก็บอกว่าเราไปโบสถ์เขาก็ไม่ว่าอะไร
เขาก็ไม่อะไร ขอแค่ทำงานเรียน
เรา
ดูแลทุกคน
เลี้ยงดูตัวเองเราไม่ขอเงินที่บ้านละ เราก็ไปโบสถ์เราก็ไปเรียนเราก็ไปอย่างเงี้ยเราก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามันก็ ชีวิตของเราก็จะอยู่กับโบสถ์กับพี่เลี้ยงกับ การไปนมัสการวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเราจากที่ไม่เคยตื่นเช้าวันอาทิตย์เราต้องตื่นแต่เช้า
ปกติวันหยุดใช่ไหมวันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของเราเนี้ยที่เราต้องแบบ
ตอนตื่นสาย
นอนตื่นสายอย่างเงี้ยแต่ว่านี่ก็แบบ มีโบสถ์มีรุ่งอรุณอย่างเงี้ยเฮ้ยตื่นเช้าแล้วก็ ไปรุ่งอรุณ ไปรุ่งอรุณ
รุ่งอรุณนี่คืออะไรพี่เช้าเลย
เช้าเลยค่ะ
เช้ามากฟังแล้วมันโหพี่เช้ามาก
6 โมง 6 โมงแบบเอ้ย6 โมง 6 โมงครึ่งเขาก็ไปอธิษฐานรุ่งอรุณกันแล้วเงี้ย
ครับ สุดยอด
ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้ศึกษาพระคัมภีร์ได้ฟังเทศนาซึ่งเขาเทศนาคำเทศนาก็ อธิบาย อธิบายเป็นบทบทเป็นเรื่องๆเป็นพระคัมภีร์เป็นเล่มๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นมันก็ มันเอามาดำเนินชีวิตได้นะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ว่าเป็นศาสนาอะไรเงี้ย มันเป็นความจริงด้วยบางสิ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็ เราเกิดความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ยเรา เออ เป็นอะไรที่แบบว่ามีความคิดที่เป็น ระบบระเบียบมากขึ้นจัดระเบียบตัวเองการและที่สำคัญเรื่องของการให้อภัยคน คือเป็นคนที่แบบว่า ให้อภัยยากมากใครทำเราโกรธนี่เข็มเล่มเดียวเราก็ไม่ให้อภัย
ฝังหุ่นเลยใช่ไหมพี่
คือฝังหุ่น
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนนะคือก่อนรู้จักพระเจ้านี่แบบว่าคือโหดอะคือเราเป็นคนที่โกรธยากแต่โกรธแล้วคือไม่ให้อภัย เพื่อนที่สนิทมากเนี่ยคือเรา ตอนนั้นอยู่มัธยมเนี่ยคือ มีการฝีมือที่ให้เตรียมเข็มเตรียมด้ายเตรียมผ้าเตรียม
อ่า
อะไรอย่างนี้มาไงคือเรามีเข็มหลายเล่ม เรามีผ้า แต่เขามีด้าย
อ่า ต้องมาแลกยืมกัน
เราให้เข็มเขาได้
เออ
แต่เขาไม่ให้ด้ายเรามา
โหพี่
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไม่มีส่ง
เราอุตส่าห์ให้ยืมเข็ม
เราให้เข็มเขาแต่เขาไม่แบ่งด้ายให้เราเราบอก
นึกว่าจะแบ่งได้ให้เรา โหพี่
เฮ้ย
ผมก็แอบโกรธด้วย
เรา เลิกคบ
โอ้พี่เลิกคบเลย
ที่เลิกคบไม่คุยกับเขาเลยตลอด3 ปี
ครับเขารู้ไหมพี่ตอนนั้น ก็น่าจะสัมผัสเขาน่าจะรู้เนาะ
พี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ไหม
เราก็ห่างเขาไปเลยใช่ไหมพี่
แล้วห่างคือเราไม่คุยกับเขาเขาจะคุยกับเราเราก็ไม่คุย คือพี่จะเป็นคนอย่างนี้คือโกรธคือโกรธเลยคือไม่คืนดีไม่อภัยพอรู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่อย่างนั้น พระเจ้า ให้เราให้อภัยคนเหมือนที่พระเจ้าให้ อภัยเราอะไรเงี้ย
อืม
บอกเฮ้ย ก็บอก พอรู้จักพระเจ้าเราอ่านพระคัมภีร์บอก พระเจ้าบอกว่าถ้าผู้ใดจะนำเครื่องบูชาเข้ามาหาเราและระลึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องโกรธเคืองกับพี่น้องของตัวเองอยู่เนี่ย ให้ไปคืนดีให้วางเครื่องบูชาไว้ที่แท่นบูชาแล้วไปคืนดีก่อนแล้วถึงจะเข้ามาหาเราได้อย่างเงี้ยบอก มัน ใช่
อืม
พระเจ้าต้องการให้เราคืนดีให้อภัย คนอื่นเหมือนที่พระเจ้าให้อภัยเราจากการที่แบบว่าคนเป็นคนที่ โกรธและไม่ให้อภัยเดี๋ยวนี้คือโกรธ ได้แต่ว่าให้อภัยได้ด้วยเหมือนกัน ไม่เจ็บแค้นฝังหุ่น <laughs> เหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยใครทำเราเจ็บเราทำเขาเจ็บด้วยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วพี่
30 ปีแล้วนะ
สุดยอดไอดอลมาก
รู้จักพระเจ้า6 ตุลาปี91
ก็คือวันที่ไปที่หน้าโบสถ์ที่หน้าเวที
วันใช่ไปวันที่รับเชื่อนั่นแหละวันแรกที่เราไปโบสถ์แล้วเรารับเชื่อ ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้รู้จักพระเจ้า มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้พี่น้องอะไรเงี้ย ได้มีคนที่แบบว่า เป็นพี่เลี้ยงดูแลเราอะไรเงี้ยเราก็มีพี่เลี้ยงหลายคนเพราะว่าเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็มี ในกลุ่มต่างๆที่เราmove ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนที่มาดูแลเราแต่ละคนก็จะขัดเกลาเราไม่เหมือนกันชีวิตของเราก็ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆใน ตามของประทานของพี่เลี้ยงแต่ละคนที่ดูแลเรามาอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราแบบ ติดตามพระเจ้าได้แบบจากที่แบบว่าพระเจ้าคืออะไรนี่คือแบบไม่มีอะไรในหัวเงี้ยจนวันนี้คือรู้ว่าพระเจ้าคืออะไรแล้วก็ จนมีลูกก็อยากให้ลูกรู้จักพระเจ้าแล้วก็เดินติดตามพระเจ้าแต่เราไม่บังคับให้เขาเป็นคริสเตียนต้องให้เขารู้จักพระเจ้าด้วยตัวเองเหมือนที่เรารู้จัก พระเจ้า งั้น การบอกว่าลูกเป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดไม่ใช่ เราก็ไม่เชื่อแบบนั้นแต่เราเชื่อว่าเมื่อเราพาเขามาโบสถ์แล้วเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยยังไง ลูกเห็นชีวิตของเราคือเทียบกับ ข้างนอกเนี่ยเขารู้ถึงความแตกต่างแน่นอนว่าไม่เหมือนกัน แล้วเขาก็ไปโบสถ์เขาชอบไปโบสถ์เพราะว่ามีพี่ๆที่คอยดูแลชีวิตของเขาเนี่ยคือแบบว่า มาโบสถ์ที่นี่ มีพี่ๆที่คอยดูแลชีวิตของเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากไปโบสถ์วันไหนเราแบบว่าสคิปสักอาทิตย์นึงเลยเขาไม่ยอมนะบางทีเราอยากจะพักบ้างอะไรบ้างต้องไปโบสถ์ไม่ได้ต้องไปอะไรเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบ นั่นเขาน่าจะมาถูกทางแล้วที่เขาใจของเขา ให้กับพระเจ้าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากจะรับใช้พระเจ้าอยากจะมีส่วนในงานรับใช้อย่างเงี้ยก็เห็น พี่ๆที่บอกก็ให้โอกาสเขาในการรับใช้พระเจ้าก็เห็นเขามีความกระตือรือร้น เขามีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยก็หลายๆคนมาพูดว่า พี่เลี้ยงลูกดีนะลูกทำ เก่งนะอะไรเงี้ยแบบมันไม่ใช่จากเราเลยนะเขาก็ไม่ได้ เขาก็คิดว่าเขามีหัวใจรับใช้พระเจ้าเขาจึงตั้งใจทำเป็นพิเศษ
แต่มีเรื่องหนึ่งเขาได้จากพี่
อะไรอ่ะ
ทำทุกอย่างอร่อย